สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารเที่ยง มีลาบหมูนะคะ วันนี้ลาบหมู แล้วก็พะแนงหมูที่เมื่อวานนี้นะคะ เก็บไว้กิน แล้วก็น้ำจิ้มไก่ มีไก่อบนะคะ อกไก่แล้วก็ อันอย่างวะใส่อั่ว เนี่ย <coughs> โอ๊ยขอโทษ ผักก็มีผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดขาวลวก เห็ดลวก ผักอันนี้นิดหน่อยนะคะ วันนี้อาหารเที่ยงค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะจ้าทุกคน สวัสดีรอบสองนะคะ ทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ นี่อาหารเที่ยงวันนี้ได้ของอร่อยๆนะจ้า มีลาบหมูด้วย ทำเองค่ะลาบหมู ลาบหมูใส่มะนาว ลาบหมูสุก กินด้วยกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นั่นนะ
อันนี้
ฮะ
ไม่ถ่ายอ่ะ
กินด้วยกันเลยจ้าวันนี้
นี่ เหลือตั้งเยอะนี่น้ำจิ้มไม่ต้องกลัว ขอลุงเขา
ลาบหมูจ้ะ น้ำพริกปูน้ำพริกตาแดง
อันเดียวหมดแล้วเหรอ
ก็ไม่เห็นนะตัวเอาไว้ไหนล่ะ
หมดแล้ว
น้ำพริกปู น้ำพริกตาแดง จ้ะกิน อุ้ย หิวหิวหิว เนี่ยมีนะข้าวอ่ะไม่พอก็เอาอีกล่ะ ตัวบอกว่าขอเบิ้ล ผักลวก ผักกาดขาวลวก ลาบหมู
อืม
เห็ดลวก
ข้าวเหนียว
อร่อย ผักนะตัว ผักกาดขาว
มันเห็นง่ายเลย
ไส้อั่ว
แน่นมากอะ ถ้ามากรุงเทพนี่ไม่ได้เนี่ย50เลยอ่ะ20 บาทบ้านเรา
50ยังมีแต่น้ำมันนะ
อืม
ขนาดทำน้อยๆน่ะ ใช่นะ กาดขาวลวก
ทำเยอะนะ เดี๋ยวไว้กินตอนเย็นด้วย
โอ้ยอย่างราคาเลย
ไก่นะเอาไว้
ใส่อั่วกลัวมันหมดก็กลัวมันเสียก็เลย
ไก่เนี่ยกินตอนเย็นได้
ใบโหระพา อกไก่ กินก็ได้
นี่ก่อน เสีย ได้
เผ็ด น้ำปู หนังไก่ ต้องฉ่ำๆ อกไก่ครึ่งหนึ่งหมูครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
เย็น
ไม่ใช่ หมูครึ่งหนึ่ง ไม่ได้เอาหมด
ฉันดูคลิปเมื่อคืน ไอ้นั่นทำยูทูบ
ทำไม
มันทำชีวิตมันอยู่ในป่าคนเดียวเลยนะ มันเจออะไรมันจะไปสำรวจ แล้วมันเจอถ้ำอะลงมาสำรวจ
อ่ะ
น่ากลัวมากข้างใน มีคนเอา ตกลงไปเข้าไปได้ไงไม่รู้อะ เหมือนต่างอะไม้อะ
พวกค้ายาบ้าเปล่า
เพราะมันว่าพระมั้งมาธุดงค์นั่ง สมาธิอะ
เหรอ
แล้วมีพระองค์เป็นพระองค์ตกแถวนั้นเยอะนะ มันก็ไม่กล้าเสี่ยง
กี่นาทีแล้วตัว
เจ็ด เติมเลย
หืม
ข้าว
มันกลับเยอะอะ
เย็นก็ไม่ได้กินเองตัว
เอาไว้นึง มันชินละไม่กินข้าวเย็น อดไม่ได้นะโหยหา ถั่วฝักยาว
ไม่ตรงปก
มา โอเคค่ะ ถึงเวลาแล้ว คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ วันนี้อาหารเที่ยงก็ประมาณนี้ละค่ะ ทำเองทุกอย่างกินเอง อร่อยเอง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะคะ ที่เข้ามาดูมารับชม มากดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย